สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เนาะเราก็มาตามต่อแนวทางหลายๆแนวทางในคลิปเดียวนะคะ มาดูกันนะคะว่าเมื่อวานนี้ลาวสตาร์ของเราเข้าไหมนะคะ ลาวสตาร์เข้าที่รูดเก้าแค่รอบเอ่อ น่าจะลาว vip ไหมเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ขออภัยนะคะ ตัวเจาะตัวอะไรหลุดหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครตามแอดขอโทษด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็มีเข้าและมีหลุดเนาะเพื่อนๆจ๋าชอบค่อยตามนะคะ ชอบค่อยตามเนาะ นะคะ ก็เข้ามาสองวันหลุดซะงั้นวันนี้นะคะ เอ้ยเมื่อวานนะคะ เข้ามาสองงวดสามงวดแล้วเมื่อวานนี้หลุดเลยนะคะ เข้าเฉพาะรูดเก้ารอบเดียวเองนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าวันนี้เรามีที่เด่นหกนะคะ เด่นหกและเด่นแปดเนาะวิ่งรูดที่หกและแปดนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะแอดชอบหกมากกว่าแปดนะคะ หกมากกว่าแปดเนาะน่าจะไม่กลับหัวหกเป็นเก้าหรอกมั้งนะคะ อ่ะหกสองนะคะหกสอง หกสาม หกเก้าลาวกาชาดแอดก็จะลงไว้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า คำนวณแล้วก็เขียนใส่กระดานเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปเราจะได้สั้นลงเนาะเพื่อนๆจ๋า อ่ะคู่เน้นนะคะ แปดสอง แปดหกนะคะแอดเน้นให้สี่คู่เนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเลขเรายิ่งเจาะน้อยคู่นะคะโอกาสความเสี่ยงความหลุดก็อาจจะมีเยอะขึ้นเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ถ้าชอบค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะถ้าชอบตัวเด่นนะคะก็ไปจับกับตัวเลขที่มีในใจได้นะคะแอดก็ให้เฉพาะแนวทางเนาะเพื่อนๆจ๋าเมื่อวานฮานอยของเรานะคะเข้าที่รูดห้านะคะรูด ห้าและรูดสามเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวเจาะเข้าที่สามเก้าตรงๆตัวเน้นนะคะก็ยินดีด้วยเนาะใครหยิบยกเข้าไปเป็นแนวทางนะคะเข้าคู่เดียวนะคะเมื่อวานนี้เนาะ อ่าส่วนฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันนี้มีแปดและสี่นะคะ แปดและสี่เนาะส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้โอ้ยเสียดายมากเลยเพื่อนๆจ๋าพาพี่ๆเพื่อนๆรูดเจ็ดนะคะมาที่แปดทั้งบนและล่างเลยนะคะบนชุดหกตัวเนาะ นะคะ ก็ เป็นที่น่าเสียดายมากเพื่อนๆจ๋านะคะสูตรหนึ่งไม่เคยหลุดเลยนะก็จะหลุดตรงที่แอด ให้ตัวเลขนี่แหละพาวิ่งรูดผิดนี่แหละเพื่อนๆจ๋านะคะก็ขออภัยเนาะ ส่วนงวดต่อไปนะคะ ลาวพัฒนาเนาะแอดจะลงสูตรหนึ่งให้นะคะแต่เจาะสองตัวเด่นเลยนะคะเจาะให้สองตัวเด่นนะคะเพื่อนๆจ๋าเจาะให้สองตัวเด่น นะคะจะไม่ จะไม่ใช้นะคะรูดหมดทุกตัวนะคะจะเจาะเฉพาะตัวเด่นให้เนาะเพื่อนๆจ๋าก็ ให้พี่ๆได้พิจารณากันเนาะว่าชอบคู่ไหนนะคะ เมื่อวานนี้เข้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะชุดหกตัวเนาะลาวพัฒนานะคะเมื่อวานนี้เนาะ แอดก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครที่หยิบยกแปดหนึ่งนะคะและสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางของชุดหกตัวนะคะ ส่วนมากสปป.ลาวได้นะคะเมืองไทยเราก็มีเป็นบางพื้นที่เนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ขอโทษขออภัยนะคะ รูดผิดตัวเนาะถ้าเรารูดแปดนะคะเมื่อวานนี้เข้าที่สามแปดนะคะสามแปดแปดสามเนาะ นะคะ แล้วก็แปดหนึ่งด้วยถ้ารูดสามเมื่อวานนี้เนาะเพื่อนๆจ๋า อ่ะส่วนลาวสามัคคีเราหลุดค่ะเพื่อนๆค่ะก็ขออภัยเนาะเมื่อวานก่อนเข้าที่สองห้านะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เราหลุดเลยนะคะก็ขออภัยนะคะก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดจะย้ำเสมอนะคะชอบค่อยตามเนาะวันนี้มีสี่และหกนะคะจากสูตรการคำนวณเนาะ สี่และหกนะคะ ส่วนตัวฟันตัวเน้นเหรอมันมาคู่คี่กันพี่พี่เพื่อนๆก็พิจารณากันเอาละกันนะคะชอบตัวไหนนะคะ สี่แปดนะคะ สี่สอง สี่ศูนย์แอดก็ไม่ได้เก่งมากนะคะก็คำนวณไปตามสูตรเนาะมันก็อาจจะมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยจ้า ส่วนคู่เน้นเนาะสี่แปดนะคะเดี๋ยวขอเขียนเร็วๆนิดนึงนะคะคลิปเราจะได้ไม่ยาวมากเนาะ หกสี่ก็สงสารพี่ๆเพื่อนๆเนาะที่ดูจนจบนะคะก็สงสารเนาะก็ ไปค่ะไปกันอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ ส่วนลาว vip นะคะสามัคคี vip เนาะ เมื่อวานของเราก็หลุดไปเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะเมื่อวานหลุดหลุดเยอะอยู่นะ นะคะหลุดหลุดเลยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดได้เด่นศูนย์และเด่นแปดเนาะศูนย์และแปดนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะชอบค่อยตามเนาะ ชอบค่อยตามนะคะ แปดสาม แปดห้า แปดเก้านะคะ อ่า แอดชอบ ชอบแปด นะคะชอบแปดนะ แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันนะ นะคะ ไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะก็หยิบตัวเลขที่มีในใจนะคะ ได้เลยเนาะเพื่อนๆจ๋าดูแค่เป็นแนวทางเนาะถ้าตัวเลขไม่ตรงกันไม่ชนกันเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวเลขของเพื่อนๆไปเป็นแนวทางได้เลยนะคะ เนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้าแคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะนะคะอ่ะไปที่ลาวกาชาดนะคะแคปหน้าจอแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปลาวกาชาดกันนะคะ ลาวกาชาดแอดเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของลาวกาชาดเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้ะลาวกาชาดเนาะใครชอบค่อยตามนะคะชอบค่อยตามวันนี้แอดชอบศูนย์นะที่ลาวกาชาดนะคะ ไม่รู้จะมาไม่มานะคะแต่แอดชอบศูนย์นะคะศูนย์ดูเด่นนะคะ ศูนย์ดูเด่นเนาะจะเป็นเก้าศูนย์ไหมศูนย์สี่ไหมนะคะหรือจะเป็นศูนย์หนึ่งเนาะหรือจะเป็นศูนย์ตัวอื่นที่พี่ๆเพื่อนๆชื่นชอบก็ตามได้เลยนะคะถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนจากกันนะคะแอดก็ขอแค่กำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยจ้า เนาะวันนี้แอดก็จะลงแอดก็ลงลาวพัฒนาให้ด้วยนะคะ งวดต่อไปเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะก็ฝากไปรับชมด้วยนะคะรับชมไปเป็นแนวทางเนาะเพื่อนะคะเผื่อใคร นะคะอยากจะนำไปเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะที่ลาวพัฒนาเนาะแอดลงให้นะคะของงวดวันที่ อ่าวันที่เก้านะคะวันที่เก้าเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่เก้านะคะ เนาะสูตรหนึ่งนะคะแอดลงให้เนาะแต่แอดจะไม่พารูดนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดมีตัวเด่นสองตัวแอดจะเจาะเน้นๆให้นะคะแล้วให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะว่าจะมีตัวไหนมานะคะงวดที่แล้วเราเข้าที่แปดหนึ่งนะคะเข้าที่แปดหนึ่งตรงๆนะคะชุดกันเนาะถ้ารูดแปดงวดที่แล้วเพื่อนๆเอ้ยทั้งบนและล่างนะคะ แต่ถ้าใครรูดแปดนะคะเราพัฒนางวดที่แล้วแอดก็ยินดีด้วยนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะจ๊ะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดทุกเมื่อนะคะ จ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ